วัดพระศรีนาคาธุรคาเทวี หรือวัดแขกคลองสี่ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ได้เป็นศูนย์รวมจิตใจแก่ผู้คนที่นับถือในศาสนาพราหมณ์ฮินดู แก่ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในองค์ทวยเทพ ไม่ว่าจะเป็นบรมครูพระพิฆเนศ มหาศิวะ มหาลักษมี ศรีมหาธุรคาเทวี และองค์เทพอื่นๆ โดยท่านเทพทั้งหลายต่างพากันมาเคารพบูชาขอพรไม่ขาดสาย โดยเฉพาะเมื่อถึงวาระพิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศิวราตรีมหาลักษมี หรือแม้แต่นวราตรี หรือกิจกรรมครั้งใดก็ตาม ทุกๆคนต่างมารวมตัวกันเพื่อช่วยกันประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา วัดแขกคลองสี่มีหมอดู โดยการสำหรับการดูดวงนะคะ การดูดวงของวัดแขกคลองสี่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ จะใช้การเป็นการใช้พลังสำหรับทำให้เกิดทิพยจักษุ มองเห็นสิ่งต่างๆ เพื่อมองเห็นภาพอดีตอนาคตปัจจุบันด้วยกันสามวิธีหลักๆ ก็คือ หนึ่ง โดยแตะต้องวัตถุอันใดอันหนึ่งที่เกี่ยวกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์ที่จะต้องการทราบนั้น สอง โดยมองรูลูกแก้วหรือถ้วยน้ำ สาม โดยสะกดตัวเองให้หลับอย่างวิธีเข้าฌานสมาธิ วัดแขกคลองสี่แม่มะ ดูดวงแม่มะหรืออาจารย์แม่อภิคณาเก่งกสิกิจ หลายคนเรียกว่าแม่มะ ทำการดูดวงผ่านโดยมองดูลูกแก้วหรือถ้วยน้ำ และไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรที่จะสามารถมองทะลุถึงดวงชะตาของผู้ที่อยู่เบื้องหน้า เชิญชวนให้ทุกคนมาเที่ยวที่วัดแขกกันนะคะ วัดที่นี่สวยงามมากค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ